ลิขสิทธิ์ล่อเลยแค่เสียงเพลงเข้าอ่ะ
สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ หลังจากที่เคยเอาคลิป ลงไปนะครับผมก็ผลกระแสตอบรับดีมากยอดวิวทะลุล้านไปแล้ว ใช่ป่าวพี่เอ พี่เอก็มา ก็เลยพามาดูอู่ที่เขาสร้างสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำ หรือว่ามันเป็นไปมายังไงนะครับ ถึงได้มีรถทรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะพามาคุยกับเจ้าของอู่พี่เป็นเจ้าของอู่เนาะใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ
เรือเป็นคนทำสายไฟ
เจ้าของรถ
โอ้พี่เป็นเจ้าของรถ
โน่นโน่นโน่นต้องไปคุยกับไอ้คนถามโน่นโน่น
เขาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนโอ้น
เอ้า
อยู่ไกลอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถก็ได้
ไม่
ครับ
เจ้าของ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากดูที่เจ้าของอู่ก็เดี๋ยวผมจะพาไปหรือว่าอันนี้เปล่านี่
นั่นแหละ
อ๋อนี่นะครับช่างเชา
นั่งเขา
เบอร์เขาน่ะ
โอ้นี่เบอร์เขานี่ชื่อ Facebook นะครับ
ต่อได้บอกมัน
เดี๋ยวผมจะสอบถามราคาหน่อยว่าพี่คันนี้ตั้งงบมาเท่าไหร่เนี่ย 600,000
60,000
โอ้ โอ้เห็นว่าหกผมตกใจนะครับไม่น่าเชื่อว่า60,000ได้รถอย่างราคา600,000เลยนี่ แหม เป็น ของอะไรนะพี่เป็นแชสซีของมิตซูใช่ไหมไซโคลน
ครับผม ไซโคน
เครื่องนี้ก็ของไซโคลนเลยเหรอ
คู่ตัว
ขอดูใต้กระโปรงหน่อยไหมเนี่ย
ได้ดิเปิดดูด้วย
เปิดยังไงนอนเนี่ย พี่มุ้ยก็มานะครับว้าว โอ้ my god ก็เป็นเครื่องเดิมเลยเนาะ
เครื่องเดิม
ไม่ได้ขยับแท่นอะไรไปตรงไหนเลยอ๋อแค่ว่ายกหัว
ๆเลย ยกหัวออก
เก๋งออก กระบะออกก็
ใช่
จัดทรงใหม่
ใช่
อ๋อนี่นะครับผม แต่ว่าความเร็วอะไรเนี่ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนกับไซโคลนธรรมดาที่ขับกันนะเนาะ
200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็เพียงแค่จัดทรงใหม่แค่นั้นเองนะครับ แล้วผมขอสอบถามหน่อยว่าอันนี้เขาได้ไหมกฎทางกฎหมายอะไรเนี่ย ไปจดทะเบียนอะไรนี่ไม่ได้เนาะอ๋อแต่ว่าขับเล่นตามบ้านอะไรนี่ได้เนาะไปไล่ไปนานะครับ
หนาอย่างเงี้ย
ฝากพี่จ่าไว้ด้วยนะเจออย่าโบก เพราะชาวนาไม่มีตังค์จะจ่ายแล้ว
ใช่
เอามาทำรถหมด
เอาทำรถหมด
ตามจริงนะผมอยากให้กฎหมายนะ
ฝากพี่จ่าด้วย
เพราะว่า
พิจารณาด้วยอย่างเงี้ย
พิจารณาด้วย
เพราะว่ารถอะไรก็ทำถูกกฎหมายหมดนะ
เพราะว่าโอ้เห็นแปลกๆตาจะโบกอย่างเดียวก็ตาย
ก็คงไม่มีขับไปทั่วประเทศหรอกมั้งเนาะเพราะมันร้อนเนาะ ตามจริงรถแบบนี้เขาก็จะขับไปไล่ไปนาเข้าสวนนะครับแต่ว่า
หากัน
ใช่ครับ ตามจริงทางรัฐบาลเขาก็จะได้มีเงินเข้าหลวงไปอีกเนาะจดภาษีอะไรแบบนี้นะครับเพื่อถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
เหรอ
นี่นะ
ตอนไหนอ่ะ
ระบบเบรกนะครับเป็นเบรกลมนะครับ
เอ๊ะหนาใครอ่ะ ไป ไอ้เนี้ยไอ้
กำลังเดินไฟอยู่
กำลังเดินสายไฟนะครับผม
แต่ว่าเขากำลังเดิน
นี่นะครับ
แค่ไฟท้ายก็กินขาดแล้ว
ไหนดูบั้นท้ายหน่อย
ไฟท้ายสวย
แต่ว่าบางฝุ่นยังไม่มีมานะครับ
อุ้ยไม่ต้องใส่แล้วจริงๆสวยแล้วเนี่ย
ก็รากให้มันทำฝุ่นเลยสิ ถึงมันจะเข้าตา
ก็จะเป็น อ๋อเขาล็อกกระไดไหมนี่
อ๋อเหมือนกับของ อันนั้นเลย
เป็นสลักอยู่แล้ว
เป็นสลักเหมือนกับ เป็นรถลากเป็นอีโก้งลากนะครับทางแถวเขตแถวบางกระทุ่มนะเขาจะนิยมทำแบบนี้นะครับ
สวยเนี่ย
เนี่ยลาย
ถ้ารวมรถก็เป็นแสน
ถ้ารวมรถเนี่ยก็เป็นแสนนะพี่เนาะ
ไม่อยู่หรอกก็ถ้าไม่มีอะไรเลยแล้วก็
แสนกว่า
เนาะ ไม่อยู่หรอก
สร้างใหม่เลยแสน
ถ้าสร้างใหม่กว่าสร้างเลยก็ประมาณเป็นแสนกว่าแหละ
อืม อ๋อ
ภาษีแต่ไม่ได้เครื่องอย่างนี้นะมันเป็นเครื่องขวาง
ไม่ว่าหมายถึงว่าคันนี้น่ะ อย่างสมมติว่าทำไป60,000ซื้อรถมา40,000
อ่า
เนาะเพราะว่า
ก็เป็นแสนแล้ว
สมมติเป็นแสน
รถราคาก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
เป็นแสนใช่ใช่
ประมาณ40,000 3-4 หมื่น 50,000ก็หรือว่า ตามที่เราจะหามาได้นะครับ ถ้าเกิดได้รถแพงราคาก็จะแพงแต่ว่า
ใช่นี่รถผมเองไงผมก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรเขามาไงได้ก็เอามาให้เขาต่อ
แต่ว่ายังไม่เต็มร้อยเนาะเนี่ยเราจะมีนาซาอะไรอีก
ฮะ ใช่ใช่
ครับ
ยังไม่เต็ม
แล้วหลังคาเนี่ยจะมีปะ
ไม่มีครับนี่รถไปรุ่นเขา
เปิดประทุนเลย
ใช่
อ๋อสุดจัดนะครับ
โอ้แค่นี้ผมก็ชอบแล้วเนี่ยไม่ต้องถึงก็
เดี๋ยวอาจจะมีนาซามีธงชาติ
เดี๋ยว ยัง
ยังไม่ครบ
ครับ มีลวดลายหลายๆอย่างนะครับที่จะต้องเล่นลวดลายนะครับ นี่นะ
ติดต่อได้ช่างเช้า
ช่างเชา
ใครสนใจก็ติดแต่ว่าเขาไม่มีขายใช่ไหม
ที่เบอร์โทรไปไหนล่ะ อ๋ออยู่บนโน้น
หน้ารถเนี่ย
<laughs> ยังว่าใครรู้เบอร์โทร
เขาไม่มีขายเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
แต่ว่าต้องเอารถมาต่อเองเพราะว่าเขาก็หารถค่อนข้างยากเนาะ
นอกจาก ใช่
ครับ
อ๋อเฉพาะค่าต่อ
ครับ
ค่าต่อเฉพาะค่าต่อนี่มันหมื่นกว่าอยู่แล้วแหละ
อ๋อครับ
แต่ว่าค่าเหล็กต่างหากใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้ค่าแรงเขาเอาแค่10,000 กว่าเองเหรอ
หมื่นกว่าอยู่แล้ว
แต่ว่าค่าเหล็กต่างหาก
อ๋อ นี่นะครับผม อันนี้คือ
เดี๋ยวจะพาไปบ้านเช้าอะรู้เลย
ได้เจ็ดสีนะครับ
ไอ้มุ้ยมันพาไป
อ๋อ
คนสร้าง
เดี๋ยวพี่ไปที่อู่ก็ได้เดี๋ยวผมมาจบที่คันนี้เนาะ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวขอโม้ให้ได้สัก8 นาทีก่อนนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะอยู่ด้วยกันยาวๆก่อนนะจะพาดูทุกรายละเอียดทุกรูขุมขนนะครับ
มีซูไซโคน
มันมีอะไรที่
ก็ตัวเดียวของพี่เลยนี่
ก็ตัวเดียวกับของพี่แหละทำไมของพี่ไม่สวยแบบนี้อ่ะ
อ้าวเราต่อเองอ่ะ อันนี้ช่างต่อเนาะ
<laughs> ระบบไฟนี่เดินใหม่ใช่ไหมพี่
ครับเดินใหม่หมด
อ๋อแล้วระบบพวกกล่องไฟอะไรเนี่ย
มันจะซื้อใหม่มีที่เสียก็เราก็ซื้อใหม่ที่มันไม่เสียเราใช้ได้เราก็ใช้
สวยสวยสวย
อ๋อหมายถึงว่าหัวใจหลักของรถยนต์เนี่ยมันจะมีกล่องไฟอยู่
เพราะปกติผมชอบสีนี้แล้วด้วยเห็นอย่างนี้สวยใหญ่เลยตัวนี้
ใช่
สีเขาเรียกว่าสีอะไรนะ
สีน้ำเงิน
ไม่สีหนังทรานส์ฟอร์เมอร์น่ะ
อ๋อต้อง
ออปติมัส
ออปติมัสพรามนะครับผม
ติมัสพราม
เดี๋ยวพี่เอต้องจัดสีบับเบิลบีนะ
ไม่เอ้ยชอบ
สีพระไง
สีพระเฮ้ยแต่ชอบสีนี้ตอนนี้ชอบสีนี้
ไม่ได้
<laughs> ขุบพระอะไรก็มีครับทุกอย่างสีบับเบิลบี
พระ ล้อที
นี่นะครับระบบแบตลูกเดียวเนาะ
ครับผม
แต่ว่าตามจริงเราจะติดเครื่องทรงเครื่องเสียงนี่ก็พอได้นะเนาะ
โอ้ทำไมจะไม่ได้เราจะติดขึ้นมา
กลางทุ่งอ่ะ
ครับ
รถวิ่งกลางทุ่งเหรอ
ไม่
ครับ
เนี่ยใต้เบาะก็ติดได้ใส่ลำโพงบอมบอมบอม
ใช่
แบตลูกเดียวก็เหลือๆนะครับ
แล้วก็ลากไปนู่นเลย
ครับ
ก็วิ่งอยู่ที่วัดลืมๆมานะ
กลางทุ่ง
ก็วิ่งอยู่ที่วัดทั้งนั้นเนี่ย
อู่เจ้านี้ด้วยนะ
ครับ อ๋อโอ้ช่างเช้านี่ไง
คนสร้างอ่ะ
นี่แหละ
นั่นแหละ
อ๋อนั่นนะครับ
เป็นนี่
เขาทำนานไหมครับ
ไอตัวเนี้ยนะข้ามปีละ
ไม่
ครับ
ประมาณ5 เดือนนะ
อ๋อคันนี้ใช้เวลาประมาณ5
เมื่อปีที่แล้ว
เดือนเหรอ
ใช่
ไม่เขา
แต่ว่าเขา
ไม่มันจะมีงานมา
งานเขา
อ๋
เรื่อยไง
สำรองตลอด
อ๋อทำ
อ
แต่เขาไปทิ้งไว้
ตั้งนิดนิดตั้งนิดหน่อยแล้วก็ไปทำคันนู้น
เพราะไม่ใช่มัน
ทิ้งไว้นานแล้ว
อืม
ตัวนี้คือว่าตัวโน้นเสร็จไปแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็เอาตัวนี้เข้ามา
อืม
อืม
พอไอ้ตัวนี้เข้ามาปุ๊บจะเคลียร์งาน
อืม
ทำอู่เนาะ
อืม
ราวผ้ามั่งเครื่องมั่งอะไร
อ๋
อ๋อ
มั่ง
อ ก็ครับอ๋อเดี๋ยวคอยไปดูช่องพีเอนะไปบุกที่อู่เขานะว่าเขา
งานตัวเล็กตัวน้อย
ช่าง
ฝากพี่เอถามหน่อยว่าเขาใช้เวลาทำคันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเต็มที่อย่าง
เต็มที่ก็อยู่ในเกณฑ์4 เดือนได้จ้า
อืมได้นะบะบัง
เต็มที่เลย
ได้ได้จ้านาย
<laughs> ประมาณ4 เดือนนะครับโอ้ใช้เวลานานพอสมควรเขาทำคนเดียวเหรอพี่ไม่มีลูกน้องอ่ะ
คนเดียวครับไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ
เขาไอ้ อู่สมัครเล่นนะ
ครับโอ้ขนาดนี้ก็ไม่ถือว่าสมัครเล่นแล้วเด้อนี่
เที่ยวช่างไป เรื่อยๆปะยาง
ครับ
เล่นจริงๆก็เพิ่งทำเมื่อนี่
เขา
ครับ
เอง
สมัครเล่น แต่เขาก็ทำ
นี่นะครับสามารถเอา PC 200 ขึ้นได้นะครับพับเลยแหละ <laughs> นี่นะครับผมก็ตัวบันไดเขาก็จะล็อกสลักไว้ตรงนี้นะครับ
หนัก
น้ำหนักดีปะ
โอ้ใช้ได้
เต็มพื้น
<laughs> นี่นะครับ
<laughs> พอได้
แล้วพี่ก็รถนี่จะอะไรเอาไปลากรถยำนาใช่ไหม
ใช่ผม
อ๋อเราขับไปไล่ไปนา
ใช่ไปไล่ไปนะออกย่ำรับจ้างกงยากข้าว
ฉีด หว่านหว่านปุ๋ยได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ครับแต่ว่าขับแบบเดิมๆมันก็ทื่อๆต้าๆเนาะไม่สวย
ใช่
ก็อยากสวยๆบ้างนะเนาะขนาดเมียยังอยากได้สวยๆเลย
เอาใครไม่อยากได้แล้ว ไม่คิด
<laughs> เมียพี่สวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ตอบถูกใจซะแล้ว
ถ้าไม่สวยจะเอามาไหมเล่า
<laughs> นะครับ ใช่ใช่ครับ <laughs> โอ้พูดโดนใจผมไปแล้ว
ติดกล่อง
ตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสเกิร์ต นี่นะ ก็เป็นเหล็กก็ ไม่ค่อยหนามากน่าจะประมาณ1 มิล
หนามากไปไม่ไหวหนัก
ถ้าพูดถึงว่าช่างไฟถ้าไม่มีก็มาหาที่นี่ครับ
อ๋ออ๋อพี่เป็นคนเดินสายไฟ
ครับผมเนี่ยช่าง
ระบบไฟ
อ๋อ
ระบบไฟเนี่ยโอ้โหเดินละเอียด
ก็ทีนี้
แต่ว่าที่อู่เขาไม่ได้เดินสายไฟมาให้ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีเขาไม่เป็น
โอ้เขาไม่เป็นช่างไฟ
ของ
ไม่จะเป็น
ไม่เป็นแต่รถตู้ทำได้
อ๋อ
พอรถตู้มันไม่ได้ต้องทำอะไรไง
อ๋อรถตู้แค่ตัดออกอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ไหมล่ะ ตัดออก ดึงไอ้พนันออกเลย
ครับ
ใช่
แต่ว่าอันนี้มันต้องรื้อออกมาแล้วก็เดินสายไฟใหม่เนาะ
ใช่เพราะว่านี่มันต้องต่อคัสซีไง
ครับ นี่ไง
นี่ไม่ใช่นี่ของเก่า
เป็นกองเลย อ๋อ
ผมนึกว่าคัน
โน่
นึกว่าคันเดียว
นี้รื้อมากองขนาดนี้
แค่บนโน้น
อุปกรณ์
เช็ดซีเขาต่อยื่นหลังมาอีกใช่ไหม
ยื่นเนี่ยยื่น50กลาง 50
อ๋อ เดี๋ยวขอดูหน่อย
ต่อค่ะ ข้างโน้นนะข้างนี้ก็น่า คือแต่โน่นตรงกลางตรงกลาง นี่ตรงนี้
ขาย50
ตรงนี้ ต่อตรงนี้
อ๋อต่อแชสซีไปอีก
นี่
อ๋อนี่นะครับรอยต่อนะ นี่นะเอาตรงนี้เนาะมาต่อนี่เนาะ
เนี่ย
ต่อตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็ไปยื่น
กลาง
ก็เป็นเหล็กรางแล้วนี่เด้
ท้าย
เหล็กรางหน้าสีเนี่ย
ใช่
นี่นะครับผมก็จะเห็นรอยต่อนะครับโอ้แต่ว่าช่วงหลังนี่เดิมเลย
เดิม
มาต่อตรงกลาง แล้วก็ต่อไอชุด PTO ปั่นขับเคลื่อนไอตัวเพานี่เนาะ
นั่น
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผม ไม่เหมือนของพี่เอเขาต่อหางนี่
14 คันแล้ว
ฮะ
อืม
14
ต่อหางแล้วอ่อนนี่
ไอเช้าต่อ
10 กว่าคันแล้วก็ที่วิ่งอยู่นี่แหละ
ไม่ใช่อ่อนหรอก
14คัน
ยวบ
มันยังไงมันยวบ
ยวบ
<laughs> โอ้เพราะว่าดูเหมือนว่าฐานล้อมันยาวขึ้นเนาะ
เออ ยาวขึ้นนี่ลำหนักได้เยอะ
เออใช่เลยเดี๋ยวผมได้สูตรมาอีกแล้วก่อนนี่
แต่ อันนี้เขาต่อช่วงนี้ แต่ของพี่อ่ะอันนี้มันต่อตรงนี้
ปก ติของพี่นะล้อจะอยู่ตรงนี้
เออใช่
เออ
แล้วพี่ต่อยื่นมาอย่างนี้
เออ
แต่อันเนี้ยเขาต่อคัสซีตรงนี้
เออ
เพราะว่าน้ำหนักปุ๊บมันจะขึ้นมามันจะอยู่ตรงนี้
มาช่วงรับน้ำหนักนะ
อ่า
ครับเออ
น้ำหนักปุ๊บรถ
เพราะว่าของพี่รับน้ำหนักมันจะรับตรงนี้เนาะ
เสร็จแล้วอ่อน
อ่า
พอ
เขาอยู่ตรงนี้พอดี
เราขึ้นทางขุบปุ๊บ ขุบจะอยู่แค่ตรงนี้
ใช่ ใช่มันจะเหินหน้าถ้าอย่างอันนี้มันไม่เหินหน้าล้อมันจะไม่ลอย
ทั้งคุกทั้งตัวรถจะอยู่ตรงนี้
มันจะเข้าสู่
ของพี่ไว้เป็นสายยกไงเวลาขึ้นเนินห้อง
อ๋อชอบคนละแบบ
ข้อคนละแบบยกไปยกมาหนุนข้างทางเลย
เผื่อชอบสายยกนะครับ ต่ออย่างนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยเนาะเพราะว่าเราต้องตัดชัสซีมาต่ออีก
อ้าวใช่
ครับมันไม่เหมือนแต่ที่พี่เอต่อนั้นแกเอาเหล็กมาเชื่อมข้างหลังเลยเนาะครับ
ถ้าเป็นใน รถไอ้รถตู้ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อมันยาวใช่ไหม
ใช่มันจะพอสมส่วนของมันนะถามลุงดิ มันจะสมดุลของมัน
ก็บอกรถที่วิ่งอยู่นี่10 กว่าคันเนี่ยเขา
โอเคนะถ้าเกิดว่าเป็น
ไอ้เฉา
รถตู้เราจะไม่ต้องต่อนะครับผม
จากก็ ไม่เป็นอะไรเลย แล้วมาที่เรียนข้าง
ไอ้เฉาไม่เคยเป็นไรเลยนะมัน
โอเคเนาะก็น่าจะดู ครบทุกรายละเอียดทุกรูขุมขนนะครับผมว่าเขาทำยังไงเนาะ
ปะยาง เชื่อมไว้
คือความจำดี
ก็ที่แน่ๆก็มีต่อแชส
หัวดีเลิก
วันใช่ทำด้วยเครื่องก็ทำ
ซีนะครับ แล้วก็ทำสายไฟใหม่นะครับที่
แล้วก็เพิ่งจะเริ่มไปทำบ้านรุ่นโควิดครั้งแรก
เอาง่ายๆที่ว่าจุดแรกก็คือต้องต่อแชสซีนะครับถึงจะได้ทรงนี้นะครับผม
ติดตามเขาหยุดงานแล้วก็เลยเริ่ม
เฉพาะรถกระบะ
ครับ
แต่ถ้ารถตู้ไม่ต้องทำอะไรเลย
รถตู้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะถ้าเป็นรถกระบะทั่วไปจะต้องต่อแชสซีสักนิด กี่เซนนะพี่ประมาณ50
50 เซน
อ๋อถ้าเราติดต่อสักเมตรหนึ่งนี่ได้บ่
ได้จะเอายาวขนาดไหนก็ได้จะไปเลี้ยวทางไหนก็ได้เอารถ
โอ้
เลี้ยวมารถพ่วงก็ได้
พ่วงเลย
ไปยังไง
พอถ้าไปเจอทางแคบๆจะไปยังไง
เออใช่ใช่เดี๋ยวทางไปนามันก็แคบเนาะ
หัวเข้าไปครึ่งแล้วท้าย
ถามไอ้มุ้ยเนี่ยไอ้มุ้ยเรามันยาวขนาดไหน
เออ เออ เออต่อสักเมตรหนึ่งก็ไม่ต้องเข้านากันแล้ว
หัวไปครึ่งท้ายอยู่นู่น
เออ ครับโอเคครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ
ไปยาไปยิง
ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ให้มุ้ยพาไป